โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV และมี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์แอด Richman Shop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์แอด Richman Shop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ไอ ดี กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ ห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับเป็นวงแหวนเวทเทศกาลดนตรีนั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ คูปองนะครับก็ลุ้น skin มากมายเลยนะครับผมก็ในการเล่นกิจกรรมนี้นะครับเราจะต้องใช้แพ็คเอ่อหรือว่าไมโครโฟนนั่นเองในการเปิดนะครับผมก็กิจกรรมแบบนี้มาทั้งทีมันก็จะมีลดราคาไมโครโฟนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพามาดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยแล้วกันนะครับก็นี่นะครับผมสำหรับวงแหวนเวทเทศกาลดนตรีนะครับมันก็จะมี skin ให้เราลุ้นกันห้า skin ด้วยกันนะครับผมก็จะเป็น skin เกี่ยวกับเมโลดี้นั่นเองนะครับผมอ่าก็คือ skin แรกก็จะเป็น skin ของล็อกซี่นะครับผมนี่ skin นี้นะครับอ่าถือว่าน่ารักเลยนะครับผมเหมือนคล้ายๆ skin วาเลนไทน์นะครับอ่านี่เป็น skin เมโลดี้นั่นเองต่อไปนะครับเป็น skin ของเซฟิล่านะครับนี่เป็น skin นี้นะครับอ่าอันนี้ skin ระดับ Valor Pass นั่นเองนะครับอ่าต่อไปเป็น skin ของคาเฟนี่เมโลดี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น skin Valor Pass เหมือนกันเนาะซึ่ง skin นี้ผมมีแล้วนะครับ skin ต่อไป skin ของแอนเนตนะครับผม skin Valor Pass เหมือนกันเลยอ่ามันก็จะเป็นเซตสีชมพูนะครับผมและก็ skin สุดท้ายเป็น skin ของเพลนนะครับผมอ่า skin นี้เป็น skin ระดับ heroic นั่นเองนะครับ อ่ากิจกรรมนี้ก็มีโอกาสที่เราได้รับ skin ก็มีประมาณนี้เนาะห้า skin ด้วยกันรวมไปถึงมีโอกาสได้รับเหรียญเทศกาลดนตรีด้วยนะครับผมซึ่งเหรียญพวกเนี้ยเราก็เอาไปแลก skin ได้นะครับผมอ่าสำหรับ rate นะครับผมขอดู rate การเปิดก่อนเลยละกันนะครับอ่านี่นะครับผมวงแหวนเวทเทศกาลดนตรีนั่นเองก็โอกาสที่เราเปิดแล้วเราได้รับ skin ถาวรอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเหรียญเทศกาลดนตรีอยู่ที่ หกสิบห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ค่อนข้างออกเหรียญเทศกาลดนตรีง่ายอยู่นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะส่วน Emoji Effect หรือชิ้นส่วน rune อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเมื่อเราได้รับเหรียญเทศกาลดนตรีมาเราสามารถไปกดแลกเปลี่ยนได้นะครับผมนี่แล้วก็ตรงร้านค้านะครับอ่ามันสามารถแลกเป็นเอ่อคริสตัลแห่งดวงดาวได้นะครับอันนี้ใช้ในการเล่นกิจกรรมท่องกาแล็กซี่นั่นเองหรือว่าจะเป็นอัญมณีสีรุ้งนะครับอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่จะมาในวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับรวมไปถึงเอ่อแลกตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมอ่า skin ของเยน่านะครับใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับ skin ของล็อกซี่นะครับแจ๊สนะครับใช้อยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดเนาะซิฟิล่าคาฟินี่แล้วก็แอนเนตใช้อยู่ที่อย่างละห้าสิบเอ็ดเหรียญนะครับอ่าตาอัญเชิญฮีโร่พิเศษใช้อยู่ที่สี่สิบเจ็ดเหรียญนะครับเพนสิบเก้าเหรียญลูกแก้วใช้อยู่ที่ห้านะครับผมแล้วก็คัมภีร์ขั้นสูงใช้อยู่ที่ห้านะครับอ่าถ้าเราได้เอ่อ Melody มานะครับเหรียญเทศกาลดนตรีก็เอามาแลกได้นะครับในหน้านี้เนาะโอเคครับผมก็คลิปนี้ผมก็จะมาหมุนหรือว่าเปิดทั้งหมดห้าครั้งละกันนะครับก่อนอื่นเลยผมต้องไปซื้อแพ็คก่อนนะครับผมอ่าซื้อไปเลยครับเจ็ดสิบห้าคูปองนะครับลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจัดไปโอเคต่อไปก็เข้าไปที่หน้ากิจกรรมเลยนะครับผมมาเรามาลุ้นกันว่าเราจะมีโอกาสได้รับ skin หรือเปล่านะครับผมผมก็อยากได้ skin ของล็อกซี่เนาะเป็น skin แจ๊สนะครับผมถือว่าน่ารักใช้ได้เลยสำหรับ skin นี้มาลุ้นกันว่าเราจะมีโอกาสได้รับ skin อะไรไหมเนาะมาครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งจัดไปใช้สิบไมโครโฟนนะครับอ่าได้มาสามเหรียญนะครับผมโอเคต่อไปครั้งที่สองนะครับขอเหรียญเยอะๆได้ไหมจะถึงไหมเนี่ยห้าสิบเอ็ดเหรียญนะครับผมโอ้โหได้มาสิบห้าเหรียญเลยนะครับคือออกโคตรเยอะเลยคืออันนี้แบบดวงผมดีแน่ๆสำหรับรอบนี้มาลุ้นกันครั้งที่สามขออีกสิบห้าได้ไหมได้มาสามนะครับผมอ่าต่อไปครั้งที่สี่นะครับสิบห้าเหรียญขออีกได้ไหมได้มาหกนะครับผมคือออกค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับเหรียญนี้เนาะเพราะว่าโอกาสที่มัน drop ค่อนข้างเยอะนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่ห้าแล้วก็ไมโครโฟนผมก็จะหมดพอดีนะครับขอสักสิบห้าได้ไหมได้มาหกนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตอนแรกผมมีอยู่ประมาณสิบอันเนาะสำหรับเหรียญเทศกาลดนตรีนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่สี่สิบสามแล้วนะครับตอนนี้แลกอะไรได้บ้างเนี่ยยังแลกไม่ได้นะครับผม
หืมผมจะอยากได้แบบของแจ๊สอะแต่มันใช้อยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดเลยนะครับผม ส่วน skin อื่นๆใช้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเปิดนอกรอบแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันมารีวิวก่อนเนาะคร่าวๆนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้มันค่อนข้างออกง่ายนะครับสำหรับเหรียญเทศกาลดนตรีผมว่ามันก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ใครที่รอเหรียญเทศกาลดนตรีหรือรอเก็บให้ครบเพื่อเอาไปแลก skin ก็มาเล่นในกิจกรรมนี้กันได้นะครับผมโอเคเนาะก็ก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับ บริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม ก็คลิปนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูประมาณนี้แล้วกันก็ค่อนข้างได้เหรียญเทศกาลดนตรีเยอะพอสมควรนะครับผมก็ถือว่าคุ้มนะครับโอเคผมก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะโอเคผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ